สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today ครับ กับผมปาล์ม3บาท5บาทที่จะมาอัปเดตข่าวของเชลซีที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้คงมีเรื่องราวของมิคาโลมูดริกมาอัปเดตด้วย รวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับใครที่อยากสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลฮะแนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับก็ล่าสุดนี้มีสิงห์เมลอนโซดาด้วยนะครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับอย่าลืมไปหาซื้อลองดื่มกันได้นะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับ Shrink ครับฟองน้ำมหัศจรรย์ครับ Shrink Magic Sponge ครับเกมจบคราบหมดด้วย Shrink นะครับก็ใครยังไม่ได้ซื้อฮะสามารถสั่งซื้อกันได้ผ่านทาง Shopee นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่รหัสโค้ดส่วนลดกันด้วยนะครับก็ใครเตะฟุตบอลแล้วอยากจะทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดให้ดูเหมือนใหม่ตลอดเวลาแนะนำครับฟองน้ำ Shrink ครับแตกต่างจากฟองน้ำทั่วไปอย่างแน่นอนครับแค่จุ่มน้ำแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้เลยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีใดๆนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ฮะสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับก็ไปว่ากันถึงเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาในมียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับโดยที่โอ้โห เหลือเชื่อมากๆสกอร์นี่ยิงกันขาดลอยเลยก็อาร์เซนอลครับเมื่อวานนี้ถล่มทางเรอัลมาดริดไป3-0นะครับโดยที่ได้2ประตูจากเดแคนไรส์แล้วก็อีก1ประตูจากมิเกลเมริโนมีใบเหลืองแดงด้วยนะครับของทางเอดูโดคามาวินกาในช่วงท้ายเกมนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในเกมที่เบอร์นาบิวนะครับแต่ว่าเกมแรกอาร์เซนอลยำไป 3-0 อีกคู่หนึ่งบาเยิร์นมิวนิกครับแพ้กับอินเตอร์มิลานคาบ้านไป1-2นะครับ ส่วนข่าวของทางเชลซีเนี่ย นะฮะมีอะไรกันบ้างนะครับก็เริ่มมาที่ข่าวดีเลยหลังจากที่อาร์เซนอลชนะทางเรอัลมาดริดได้เนี่ยก็มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเรื่องของโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับว่าอันดับที่5ของ Premier League เนี่ยจะได้ไปเล่น UCL ในฤดูกาลหน้าอันนี้เป็นรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ส่วนข่าวใหญ่เนี่ยที่จั่วหัวมานะครับ แน่นอนเรื่องของเบนจาคอบออกมาอัปเดต เรื่องของมิคาโลมูดริกเป็นเจ้าเดียวครับที่ออกมาพูดถึงมูดริกในตอนนี้ก็มาบอกว่ามูดริกเนี่ยกำลังจะถูกลงโทษแบนชั่วคราวหลังจากตรวจพบการใช้สารต้องห้ามเมโลเดียมโดยเจ้าตัวอาจถูกแบนยาวถึง4ปีครับหรืออย่างน้อยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการพิสูจน์ตัวเองเป็นเวลาอย่างยาวนานโดยไม่ว่าผลสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไรคือพูดง่ายๆว่าถ้าโดนหนักสุดก็4ปีแต่ถ้าต้องออกมาพิสูจน์ตัวเองเนี่ย นะครับก็ต้องใช้เวลาในกระบวนการนี้อีกนานพอสมควรนะก็ถือว่าโชคร้ายมากสำหรับทางมิเคโลมูดริกนะครับ ขณะที่เบนจาคอบก็บอกว่าคาดว่ายูฟ่าเนี่ยจะสรุปผลการสอบสวนกรณีการละเมิดกฎทางการเงินหรือว่า FFP ของเชลซีได้ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม โดยปัจจุบันเนี่ยมีการเจรจาบทลงโทษเพิ่มเติมที่แยกออกจากการปรับเงิน10ล้านยูโรที่ได้ตกลงไว้ก่อนหน้าทั้งนี้มูลค่า200ล้านปอนด์ของทีมฟุตบอลหญิงของเชลซีเนี่ยยังไม่ถูกมานำมารวมในการคำนวณด้วยนะครับสำคัญมากนะฮะเรื่องนี้เกี่ยวกับ ทีมเชลซีทีมหญิงนี่แหละนะครับ ขณะเดียวกันเบนจาคอบบอกว่ามาติสแตลครับอาจตกเป็นเป้าหมายของเชลซีอีกครั้งถ้าหากสเปอร์ตัดสินใจที่จะไม่ใช้ออปชั่นในการซื้อขาด นอกจากนี้เบนจาคอบก็บอกว่าคาดการณ์ว่าเชลซีจะยุ่งมากในตลาดนักเตะในช่วงวันที่ 1-10 มิถุนายนเนื่องจากพวกเขาต้องการที่จะเซ็นสัญญาปีกตัวริมเส้นและกองหน้าตัวเป้าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลก นอกจากนี้เบนจาคอบก็รายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวเลมดีแลบ และ ต้องแย่งกับทั้งแมนยูไนเต็ดรวมถึงอาจจะมีนิวคาสเซิลด้วยนะครับโดยค่าตัวคาดว่าจะอยู่ที่40ล้านปอนด์เรื่องนี้ผมเคยพูดไว้โอ้โหนานมากแล้วบอกว่า เลียมดีแลบเนี่ยคอยดูฮะเชลซีเนี่ย ตั้งใจจะเอาให้ได้แต่สุดท้ายจะจบที่ไหนเนี่ยรอดูนะครับ นอกจากนี้ครับมีรายงานจากคอร์ตออฟไซด์ครับก็ยังตีไว้เป็นลือบอกว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้สนใจในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับทำให้แมนยูเนี่ยกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้ากองหน้ารายนี้ไปร่วมทีม ซึ่งเขาบอกว่ามีรายงานว่าเหมือนโอซิมเฮนเนี่ยต้องการค่าเหนื่อยสูงถึงราวๆ 9.4 ล้านปอนด์ต่อปีครับหลังจากหักภาษีแล้ว ขณะที่ ESPN ก็บอกว่าทางแมนยูไนเต็ดเนี่ยกำลังพยายามลดเพดานค่าเหนื่อยในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้เลียมดีแลบกลายเป็นตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้มากกว่าในตอนนี้เนื่องจากค่าเหนื่อยค่อนข้างจะถูกกว่า ขณะที่ฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าสเปอร์เนี่ยกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการดึงตัวมาดูเอเก้มาร่วมทีมอีกครั้งหลังจากเจ้าตัวเคยอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรครับในปี 2014 ถึง 2018 นะครับแต่นี้เป็นฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานเพราะฉะนั้นเนี่ยตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งโรมาโน่รายงานบอกว่าเคดี้ปาเอสเนี่ยตอนนี้กำลังฝึกซ้อมอยู่กับสตาร์บุกเพื่อเตรียมตัวก่อนย้ายมาเล่นในยุโรปหลังจากเชลซีบรรลุข้อตกลงเพื่อคว้าตัวเขามาตั้งแต่เมื่อ2ปีก่อน เจ้าตัวได้เดินทางมาที่คอปแฮมเมื่อเดือนก่อนครับและตอนนี้อยู่ภายใต้การดูแลของเลียมโรซิเนียเฮดโค้ชของสตาร์บุกเพื่อปรับตัวให้เข้ากับระบบของทีม ขณะเดียวกันนะฮะก็มีรายงานว่าผลสำรวจจาก Account ของ CFC Daily เนี่ยกับหัวข้อว่าคุณอยากให้มาเรสกาคุมทีมเชลซีต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือไม่ ถ้าหากเชลซีได้แค่โควต้ายูโรปาลีก ซึ่งจากจำนวนกว่า 3,000 คนเนี่ยมีถึง 61% ครับที่ยังสนับสนุนให้มาเรสกาคุมทีมต่อ ขณะเดียวกันมีสถิติที่น่าสนใจบอกว่าโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่มีเปอร์เซ็นต์การเซฟสูงที่สุดใน Premier League ในฤดูกาลนี้ที่ 74.5% นะครับก็อันดับหนึ่งเลยนะฮะ ที่เหลือเนี่ยข่าวอื่นๆมีรายงาน บทสัมภาษณ์ของเจมี่คาราเกอร์ครับเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยจะพลาดโควต้า UCL เขาบอกถ้าลองดูจากตารางการแข่งขันที่เหลือรวมถึงเกมตกค้างที่นิวคาสเซิลมีแล้วเนี่ยผมคิดว่าฟอเรสต์จะได้ไปยูฟ่าแน่ๆนะครับ ผมคิดว่าเชลซีจะพลาดโควต้าเนื่องจากเป็นทีมที่มีตารางแข่งขันยากที่สุด นิวคาสเซิลจะทำได้ครับผมคิดว่าซิตี้ก็เช่นกัน4นัดสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าซิตี้จะเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดถึงแม้ทีมจะมีปัญหาในฤดูกาลนี้และสุดท้ายผมคิดว่าวิลล่าจะถูกตัดออกไป โดยที่ ฝั่งของเบอร์ดัวเบเดชิลนะครับ ออกมาพูดถึงเรื่องของคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยเขาบอกว่าเชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกครับดังนั้นเนี่ยผู้คนก็ย่อมคาดหวังให้เราคว้าแชมป์ซึ่งพวกเราก็รู้สึกสบายใจกับการคาดหวังนั้นเรารับรู้ได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับและเราพร้อมที่จะตอบสนองความคาดหวังนั้นทุกอย่างกำลังไปได้สวยครับเราชนะทุกเกมในช่วงออกสตาร์ทของการแข่งขันนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยข่าวอื่นๆก็มีรายงานว่าทางฝั่งของ แมนซิตี้นะครับ อันนี้เดวิดออนสตีนรายงานเลยบอกว่ามอร์แกนกิฟไวท์และเฟอร์ดินเวียตเนี่ยเป็นหนึ่งในรายชื่อที่แมนซิตี้กำลังพิจารณาเพื่อเป็นตัวแทนของเควินเดอบรอยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะมีรายงานจากตุตโต้เมคาโต้ครับรายงานครับก็ยังตีไว้เป็นลือบอกว่าเชลซีและวิลล่าเนี่ยเป็น2ทีมที่สนใจจะคว้าตัวไมค์เมยองมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอันนี้ก็เป็นสื่อจากอิตาลีรายงานนะครับ ที่เหลือเนี่ย เท่าที่ดูข่าวเกี่ยวกับทาง ตลาดซื้อขายเพิ่มเติมเนี่ย นะครับ มีรายงานจาก Sport Witness ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังจับตาดูผลงานของดิลานบักว่าครับ ก็เป็น นักเตะดาวรุ่งครับที่สตาร์บุกซึ่งนะฮะ นักเตะวัย 22 ปีเนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากทีมทั่วยุโรปนะครับก็แน่นอนนักเตะสตาร์บุกฟอร์มดีเนี่ยไม่แปลกใจนะครับที่หลายทีมให้ความสนใจนะฮะก่อนหน้านี้มีข่าวกองหน้าด้วยนะเชลซีนะครับของสตาร์บุกนะฮะนอกจากนี้โรมาโน่ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ย ยังไม่ได้แจ้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ทราบเกี่ยวกับการส่งซานโชกลับนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องราวจึงยังคงเปิดกว้างและเกมสุดท้ายอาจมีความสำคัญ และสำคัญต่อการตัดสินใจ อนาคตของซานโชที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ขณะเดียวกันนะจากแหล่งข่าวเนี่ยก็บอกว่า ซานโชยังคงมีความสุขมากที่เชลซีครับแม้ว่าช่วงหลังเขาจะมีฟอร์มที่ย่ำแย่และได้รับคำวิจารณ์ก็ตามซานโชยังคงมุ่งมั่นครับมุ่งมั่นจะทำอย่างดีที่สุด มีความสุขกับช่วงเวลาที่ใช้ไปกับสแตมฟอร์ดบริดจ์และพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยเชลซีในช่วงเวลาสำคัญนะครับสังเกตได้เลยว่า ทางฝั่งของ โรมาโน่ก็ยังรายงานในทิศทางบวกนะสำหรับซานโชนะครับ ขณะที่พอลเมอร์สันนะฮะ ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงมาเรสกาครับเขาบอกว่ามาเรสกาเนี่ยจะยังคงไม่ชนะใจผมจนกว่าจะจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับผู้คนบอกกับผมว่าเชลซีกำลังไปได้สวยแต่พวกเขามีทีมที่ใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งในโลกและพวกเขาไม่ได้ใกล้เคียงกับการคว้าแชมป์ Premier League เลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของ พอลเมอร์สันนะครับ โอ้นอกจากนี้ยังพูดอีกเยอะเลยครับพอลเมอร์สันเนี่ย แกพูดกับ Sky Sport บอกว่าสิ่งดีอย่างเดียวของการคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกก็คือเชลซีเป็นทีมเดียวเท่านั้นที่จะสามารถคว้าชัยชนะได้ในทุกรายการ ไม่มีใครจะทำแบบนั้นอีกแล้วครับเพราะทีมที่ดีทั้งหมดจะไม่ได้อยู่ในฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับอันนี้แกก็พูดถูกนะฮะสำหรับพอลเมอร์สัน นะครับ เบื้องต้นก็น่าจะประมาณนี้นะฮะสำหรับบทสัมภาษณ์ของพอลเมอร์สันเดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมใน Facebook Fanpage ของปาล์ม3บาท5บาทก็ได้นะครับเพราะว่าจะเน้นไปที่ข่าวซื้อขายข่าวลือต่างๆก็ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็แต่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะว่าอันดับ5ครับจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ฮะข่าวน่าจะครบถ้วนขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ